ประจวบคีรีขันธ์นะครับมีการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่อำเภอบางสะพาน นายเสถียรเจริญเหรียญนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับได้มีการเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่องค์การบริหารส่วนตำบลกำเนิดนพคุณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อให้เกษตรกรที่มีปัญหาด้านการเกษตรในพื้นที่ห่างไกลนะครับสามารถเข้าถึงการบริการทางวิชาการแล้วก็ได้รับการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรอย่างครบวงจร สำหรับกิจกรรมภายในงานนะครับประกอบไปด้วยคลินิกพืชโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชุมพรคลินิกปศุสัตว์ครับโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์คลินิกยางพาราคลินิกเกษตรกรและสหกรณ์คลินิกสปก.ครับคลินิกประมงและกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รวมทั้งได้มีการจัดนิทรรศการการสาธิตการฝึกอาชีพและการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรและผลิตภัณฑ์แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องเกษตรกร หลังจากนั้นครับนายเสถียรเจริญเหรียญผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็ได้เป็นตัวแทนในการมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินแก่เกษตรกรจำนวน10รายแล้วก็มีการมอบก้าพันธุ์พริกกระเพรานะครับและฟ้าทลายโจรมอบพันธุ์ปลาแก่ผู้เลี้ยงเกษตรกรนะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรในการออกหน่วยคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในครั้งนี้ด้วย